คลิปก่อนหน้าเราก็พากันไปดูมาแล้วครับ ว่าภายในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง มีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นไหนมาโชว์ในงานบ้าง รอบนี้ก็ถึงคราวรถยนต์ใหม่กันบ้างนะครับ ทั้งเครื่องธรรมดาหรือฝั่งของไฮบริด วันนี้ mercular จะพากันไปดูครับ ว่ามีรถยนต์อะไรใหม่ๆในงานนี้บ้าง ถ้าเพื่อนๆสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คลิกที่ Time Stamp ได้เลยครับ พวกเราทำไว้ให้แล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ทยอยเปิดตัวรถใหม่เป็นขบวน แต่เราหยิบไฮไลท์มาให้ดูกัน สาม รุ่นกันก่อน อย่าง Series สี่ Convertible รถสปอร์ตทรงปราดเปรียวพร้อมหลังคาผ้าใบ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ที่มีความโดดเด่นจากกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ กับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ และเทคโนโลยี Twin Power Turbo สุดแรง ส่วนใครที่อยากได้รถ เอส ยู วี แต่ใจเรียกร้องความเร็วก็ยังมี X สี่ เอ็ม ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ เป็นการผสมกันระหว่าง BMW X Series และ บี เอ็ม ดับเบิลยู M ได้อย่างลงตัวเลยครับ หลังจากลงมาลุยตลาดรถกระบะและรถ พี พี วี อย่างเต็มตัว ก็มีการเปิดตัวรุ่นใหม่กันในงานแบบจุใจถึง สาม รุ่น ทั้ง Ford Ranger Ford Everest และรุ่นใหญ่สุดอย่าง Ford Ranger Raptor ซึ่งเจ้าตัว Raptor ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี ด้วยราคาที่ไม่แพงจนเกินไป เมื่อเทียบกับออปชั่นและความแรงที่ให้มาแบบจัดเต็มนั่นเองครับ นอกจากจะมีการเปิดตัวเจ้า Ora Good Cat จี ที กันไป อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Great Wall Motor ก็คือการนำ Tank สามร้อย HEV มาโชว์ตัวกันในงานนี้ด้วยครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดและสเปคต่างๆ ยังไม่มีเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่แอบเอามาให้ดูกันเงียบๆก็คือ Haval เอช หก PHEV นั่นเอง ซึ่งก็ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะจำหน่ายช่วงไหนต้องรอข่าวกันอีกสักนิดนะครับ ทางฝั่งรถหรูอย่าง Mercedes-Benz ก็ส่ง C-Class โฉมใหม่ล่าสุดอย่าง ซี สองสองศูนย์ ดี ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร และดีไซน์เรียบหรูตามสไตล์เบนซ์ นอกจากนั้นก็ยังมี Mercedes เอ เอ็ม จี ซี สี่สาม โฟร์ เมติก Coupe Special Edition มาโชว์ตัวกันในงานนี้ มากับเครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร และ Bi-Turbo Charge ได้สีเทาด้านมาจากโรงงาน แบบไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยครับ โดยตัวนี้เป็นรุ่นส่งท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมมีจำนวนจำกัดในประเทศไทยเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ คันเท่านั้น สำหรับใครที่เล็งตัวนี้ก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับ
Don't you know I worry about you?
ค่ายสามห่วงอย่าง Toyota ก็ส่งรถ เอ็ม พี วี แบบ เจ็ด ที่นั่ง รุ่นใหม่อย่าง Toyota Veloz มาโชว์ในงานนี้ ที่กำลังมาทำตลาดแทน Toyota Avanza ที่ขายมาอย่างยาวนาน ซึ่งโฉมใหม่ก็สวยเตะตา รูปลักษณ์ทันสมัย และราคาที่จับต้องได้ง่าย เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้ไม่ได้ประกอบที่ไทยแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นการนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง หลังจากแต่งตั้งผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว Jeep ก็พา Jeep Wrangler Rubicon มาโชว์ตัวทั้งรุ่น สอง ประตูและ สี่ ประตูกันเลย นอกจากนี้ยังมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในงานนี้ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ใครที่อยากออกทริปแบบลุยๆกับรถเท่ๆ ก็ไปดูแบรนด์นี้ได้เลยครับ ส่วนค่ายดาวลูกไก่ขาซิ่งอย่าง Subaru ก็มีการเปิดตัว บี อาร์ ซี โฉมใหม่ ใช้โครงสร้างตัวถังพื้นฐานร่วมกับ จี ที แปดสิบหก ของ Toyota โดยมาพร้อมกับ สอง รุ่นย่อยทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ มาพร้อมเครื่องยนต์คู่ใจ สี่ สูบนอนบ็อกเซอร์ สองจุดสี่ ลิตร เป็นรถสปอร์ตที่มีความโฉบเฉี่ยว ราคาเข้าถึงง่ายอยู่ที่ราวๆ สอง ล้านปลาย แต่ได้ความขับสนุกดุดันตามสไตล์ Subaru แน่นอนครับ ปิดท้ายกันที่แบรนด์เกาหลีกันบ้างครับ กับ Hyundai ที่ส่ง Hyundai Creta มาลงสนาม บี เอส ยู วี สู้กับแบรนด์อื่นๆในตลาด เรียกได้ว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกัน ทั้งออปชั่นจัดเต็ม รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดี และราคาตัวท็อปที่จบไม่ถึงล้าน ทางฝั่งรถตู้ของแบรนด์นี้ หลังจากที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากกับ Staria ล่าสุดก็มีการเพิ่มรุ่นพรีเมียมที่ปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เพิ่มซันรูฟสองตอน มากับที่นั่งแบบเยอะจุใจถึง สิบเอ็ด ที่นั่งเช่นเคย ครอบครัวไหนกำลังมองหารถตู้อยู่ ก็ไปดูตัวนี้ได้เลยครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับรถยนต์ใหม่ๆที่มาโชว์ตัวกันในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง งานยังมีอีกหลายวันยาวไปจนถึง สาม เมษายนนี้เลย ส่วนใครที่ดูคลิปนี้ยังไม่จุใจ ก็ไปดูรถตัวจริงกันได้ที่งานเลยครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อยากให้พวกเราอัปเดตข่าวรถยนต์เพิ่มเติมกันอีก ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา Mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ